แย่แล้วยาน่าวันนี้ฉันนอนตื่นสาย ฉันรีบจะไม่ทันได้อาบน้ำแต่งตัวด้วยซ้ำอ่ะ ไม่ได้แต่งหน้า ถ้าซิมิลิกมาเห็นฉันในสภาพนี้จะว่ายังไงล่ะเนี่ย เธอก็ต้องรีบจัดการตัวเองแล้วนะ
แต่น่าจะเหมือนกับเธอทุกอย่างเลยดูสภาพฉันสิตาก็บวมแถมมีรอยคล้ำใต้ตาอีกฉันกลัวว่าบอสสวัสดีจะไม่รักฉันแล้วจังเขาจะไม่หันมามองฉันอีกแล้วอ่ะ
จริงเธอมาแต่งหน้าแต่งตัวกัน
บ้าเอ้ยวันนี้ต้องไปเจอไดอาน่าฉันนอนตื่นสายแถมหน้าตายังโทรมสุดๆอ่ะฉันก็นอนตื่นสายเหมือนกันวันนี้ไม่อยากเจอไดอาน่าเลยไม่งั้นเธอไม่รักฉันแน่ๆรีบไปแต่งตัวกันดีกว่าปะ
เฮ้ยไม่ไหวเลยแย่แล้วพ่อหนุ่มนัก
พ่อหนุ่มนักบาสเร็วเข้าซ่อนตรงนี้เร็วเร็วเข้ามาเร็ว
สมินลิกปิดประตูหน่อยจะได้ไม่มีคนเข้าได้
ก็
โอเคสมินลิกเร็วเข้าทำเร็วเข้าฉันไม่อยากเจอยาน่าตอนสภาพยังโทรมแบบเนี้ยบอสวาตี้ดีนะที่นายมีฉันจะมีคาถาวิเศษจะช่วยให้นายดูดีขึ้นทันทีเลยสมินลิกเร็วเข้าหน้าฉันทนดูตัวเองไม่ไหวแล้วเนี่ยทุกอย่างจะเรียบร้อยดี พูดสั้นๆนี่ก็คือแผ่นแปะตามันช่วยทำให้นายผิวชื้นและลดรอยคล้ำด้วยนะใช่แล้วฉันมีรอยคล้ำอ่ะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยสมินลิกแล้วเนี่ยอะไรอ่ะอันนั้นสำหรับนายปากนายแห้งเพราะนายจูบบ่อยเกินไปจริงเอ้แห้งเหรอสมินลิกแล้วกากเพชรเนี่ยอะไรอ่ะของผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ยนี่คือมาร์กหน้าแบบลอกออกอันนี้ของฉันจะว่าไปจำไว้ด้วยล่ะบอสวาตี้ใช้ลิปสติกรุ่นชุ่มชื้นหน่อยริมฝีปากนายจะได้ไม่แห้งง่ายอ่าฮะสมินลิกเธอหน้าฉันไปเสริมสวยก่อนนะ
ใช่แล้ว จริง
ตายแล้วยาน่าเธอได้ยินนั่นไหมอะว้าวพวกเขากำลังทำอะไรกันน่ะแต่ว่านี่มันแปลกๆนะไม่อยากเชื่อพวกเขากังวลเรื่องหน้าตาของตัวเองเหมือนพวกเราเลย
ได้ยินป้าพวกเขาใช้ลิปมันให้ปากชุ่มชื้นด้วยนะ
ก็ดีนะสิ
บอสวาตี้อยากให้รอยคล้ำนั่นหายไปไหมอ่าฮะ ว้าวเย็นจังอ่ะแล้วก็อีกกัน ทำดีๆหน่อยรอยคล้ำฉันจะได้หายไปหมดเลยเงียบๆหน่อยฉันก็ต้องทำของฉันนะเฮ้ยแล้วปากล่ะว่าไงพอดีฉันอยากใช้เองแต่สำหรับเพื่อนฉันให้ก็ได้ เรียบร้อยสิบห้านาทีเฮ้ยฉันจะพูดยังไงล่ะบอสวาตี้เงียบๆนะฉันจะมาร์คให้ตัวเองบ้าง
แต่น่าอย่าหัวเราะสิเรากำลังจะหลับแล้วนะ
เธอเห็นไหมบอสวัตตี้มาร์กปากด้วยแหละ บ้าจริงเธอเห็นสมิลิกไหม
อะฉันไม่นึกเลยว่าพวกเขาห่วงหน้าตาตัวเองขนาดนั้นน่ะ
เนาะดูพวกนั้นสิรีบระยับเต็มตัวไปหมดเลยอะ
บ้าจริงแดน่าพวกเขากำลังเสริมสวยกันอยู่แล้วพวกเราล่ะโถเอ้ยพวกนั้นไม่น่ามาที่นี่เลย
พวกเราจะทำยังไงกันดีพวกนั้นจะเห็นเราในสภาพนี้แล้วก็เลิกรักเรา
แล้วก็เลิกรักเรา
โอ้สมิลิกเจ๋งจังฉันชอบอ่ะโอ้สมิลิกโค้ชโทรมาน่ะ ฮัลโหลครับโค้ช ครับเดี๋ยวอีก สิบถึงสิบห้า นาทีไปครับทำไมสิบนาทีน่ะเหรอก็ผมยังไม่ทำให้ผิวชื้นเลยกำลังซ้อมกันอยู่เหรอครับเดี๋ยวไปครับบอสปาร์ตี้เดี๋ยวเข้าจะไปซ้อมแล้วจะไปสภาพนี้ได้ยังไงหาแล้วบอกให้ไปเดี๋ยวนี้เราต้องรีบไปแล้วแล้วเข้าไปถอดทุกอย่างที่หน้ายิมไปสมิลิกถ้าเป็นคนเห็นเราล่ะน่าอาจจะตายไปอ่ะ
ตอนนี้ โค้ชโทรมา
ไปกัน พวกนายดูสิว่าผมฉันยาวแค่ไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวฉันก็ทำ dreadlock ได้แล้วเดี๋ยวก่อนพวกหนุ่มสำอางพวกนี้เป็นใครอ่ะไม่ใช่หนุ่มสำอางแต่เป็นหนุ่มนักบาสต่างหากอ่ะคนหนึ่งแฟนยาน่าอีกคนก็แฟนไดอาน่า <laughs> บอสวาตี้นายจะหลบทำไมอ่ะหัวเราะอะไรของพวกนายอ่ะอยากมีปัญหาเหรอไปไกลเลยไป <laughs> พวกเราดูแลตัวเองไม่เหมือนพวกนายหรอก ไปเถอะบอสวาตี้ตลกจริงๆเลยอ่ะนี่เหรอแฟนไดอาน่าใช่ดูบอสวาตี้สิดูที่ปากเขาสิไม่ใช่ปากฉันซะหน่อยนี่มันบาสปากทำให้ปากชุ่มชื้นอ๋อใช่ทำให้ปากชุ่มชื้นนี่นายจูบกับยาน่าจนปากนายแตกเลยอย่างนั้นน่ะเหรอหยุดนะสมิลลิกปากนายปกติดีอ่ะแสดงว่าไม่ได้จูบกับไดอาน่างั้นเหรอฉันไม่จูบกับไดอาน่างั้นเหรอจูบสิฉันแค่ดูแลตัวเองดีปากเอ้ยเกลียดประชมัดโดยเฉพาะคนที่มีกากเพชรบนหน้านั่นน่ะนี่มาใจเย็นหน้าไปกันเถอะพวกนายเป็นผู้ชายแบบไหนกันน่ะมีมาร์บนหน้าแถมมีดาวติดจมูกนั่นบ้าเอ้ยน่าอายจริงเลยช่างสิพวกเราปกติดีแค่พวกเราดูแลตัวเองดีเท่านั้นอ่ะไปซ้อมกัน บ้าเอ้ยทำไงพวกนักบาสดีอ่ะขันไม้ขันมือจริงๆเอาเลยไม่มีใครห้ามนายไว้ทำอะไรก็ทำหลังเลิกเรียนฉันทำแน่พวกนักบาสนั่นเผยตัวตนแล้วสินะใช่ใช่เป็นนักบาสแท้ๆแต่กลับทำตัวเหมือนกับผู้หญิงอ่ะฟังนะพวกนายฉันจำได้ว่าแม่ฉันเคยเอามาร์กมาแปะเอาสิวหัวดำจากจมูกออกด้วยละพวกนายพวกนายหัวเราะเยาะนักบาสนั่นเหรอแปลกตรงไหนอ่ะฉันก็ใช้ครีมเหมือนกันอ่ะแบบนั้นมันแปลกเหรอ <laughs> ช่างเถอะนะไปเรียนกันดีกว่า
โอ้ในที่สุดก็ไปกันสักที ฉันเบื่อจะนั่งอยู่ตรงนี้เต็มทีแล้ว
ใช่ นั่นมันแปลกมากเลย ผู้ชายกับมาร์กหน้าน่ะ
ใช่ ได้รู้อะไรเยอะแยะเลย เอาล่ะ กลับไปห้องเรียนกันเถอะ
ไปกัน นี่ไดอาน่า ฉันชักจะสนใจหลังเห็นพวกเขามาร์กหน้าแล้วล่ะ
ฉันก็เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นหลังเรียนคาบนี้จบ พวกเราไปหาพวกเขากันเถอะโอเคนะ
โอเคไปกัน
เอาตามนั้นโอเคนะ เรียบร้อย
ไงจ้ะทุกคน ไงพวกอย่าอย่าหน้ามาแล้ว
ไม่น่ามาเลยนะหล่อน
ไปหานักบาสของเธอสิอ๋อโทษทีไปหายายนักบาสของเธอสิ
พูดอะไรไม่เห็นเข้าใจ ทำไมถึงหัวเราะเยาะใส่บอสวัตตี้ของฉันล่ะ หรือว่าอยากโดนล่ะฮะ รู้ไหม
โอ้ยอย่าน่าพวกเราไม่อยากรู้ว่าเธอมาร์กตากระเป๋าให้บอสวัตตี้ด้วยอะ
ใช่อย่าน่าฉันว่าเธอชักจะหลงความหล่อเข้าไปหน่อยแล้วนะ ฉันไม่ได้มาร์กอะไรให้เขาทั้งนั้น หยุดนะพวกเธอรู้เรื่องมาร์กหน้าได้ยังไง
ก็เขามาร์กปากแล้วก็เดินไปทั่วโรงเรียนนะสิกาบกาบ
ไม่ตลกเลยนะ เขาดูแลตัวเองก็ดีออก แถมตัวยังหอมตลอดเวลาด้วย ไม่เหม็นเหมือนพวกเธอ อุ๊ย ไง
จะว่าไปเธอได้ยินข่าวหรือเปล่า ใช่ไดอาน่าพ่อนักบาสแฟนเธอนี่ใช่ย่อยนะ
เออข่าวอะไรอ่ะ ได้ยินอะไรมางั้นเหรอ
ใช่ไดอาน่าเธอทิ้งฉันไปได้ไงอ่ะนักบาสของเธอไม่ใช่แบบที่เธอคิดหรอกนะใช่เขามาร์กหน้าเดินไปทั่วโรงเรียนตอนแรกฉันว่าเขาไม่เท่าไหร่แต่ตอนนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยอ่ะไม่อยากทักทายพวกนั้นด้วยซ้ำ ดีมากบอกเรื่องมาร์กปากสิแถมยังใช้ลิปมันทาปากด้วยพวกเธอจูบกันบ่อยเหรอ
พวกนายสนใจเรื่องนั้นเองสินะดีมากดีมากใช่ดีมากเราจูบกันพอใจหรือยังล่ะ
บ้าเอ้ยดีมากเราไม่น่าพูดเลยดูเธอพูดอวดนั่นสิอย่างนี้เองสินะถ้าใจผู้หญิงชอบเราต้องดูแลตัวเองก่อนทั้งมาร์กหน้าแล้วก็มาร์กตาอาเทพนายเป็นแบบเขาด้วยเหรอนายอยากทำตัวแปลกพวกเหรอก็ลองดูสิฉันตัดขาดจากการเป็นเพื่อนกับนายเลยจะอะไรของนายมันมีให้ใช้ก็ใช้ไปสิสาวๆพวกเธอชอบแบบไหนล่ะผู้ชายดูแลตัวเองหรือว่าแบบปล่อยเลยล่ะเลือกแบบไหน
ฉันชอบผู้ชายแบบแมนๆแบบปล่อยตัวเองอะ
จูลี่ฉันชอบผู้ชายดูแลตัวเองที่ผมสวยๆอ่ะ
ใช่ผู้ชายแบบนั้นน่ามองจะตายไม่ใช่พวกที่มีแต่สิวเต็มหน้ากับหน้าผากอ่ะ
ใช่ดีมากเพราะงั้นฉันถึงได้บอกเลิกนายนายต้องหัดดูแลตัวเองบ้างนะ
หมายความว่าไงไดน่าฉันดูแลตัวเองอยู่นะฉันทั้งหอมแล้วก็สะอาดด้วยอ่ะ
ใช่ดีมากนายสะอาดแต่นายไม่เคยมาร์กหน้าถ้านายมาร์กหน้านะนายจะไม่มีสิวสักเม็ดบนหน้าเลยเพราะงั้นพอแค่นี้เถอะ
เธอไม่ชอบฉันเพราะสิวเหรอเธอเห็นไอ้หน้านักบาสนั่นหรือยังอ่ะใช่ไดน่าจะมาร์กหรือไม่มาร์กก็มีสิวเหมือนกันนั่นแหละไดน่าฉันก็เห็นด้วยกับเธอนะเห็นหน้าฉันไหมล่ะฉันเองก็มาร์กหน้าเหมือนกันนะ
ดีมากอาเทมดีมาก
นาตาชานาตาชา
อะไร
เธอได้เอาที่มาร์กหน้ามาหรือเปล่าอ่ะ
ตลกจังเลยดีมากฉันไม่ได้เอามานะ
จูลี่จูลี่เธอมีไหมอ่ะ
ดีมากฉันไม่มีหรอกนะ
ดีมากแต่ฉันมีมาร์กหน้านะ
กิกิเธอเก็บไว้ใช้เองเถอะนะอาเทมฉันได้ยินว่านายมาร์กหน้าเหมือนกันน่ะขอฉันหนึ่งได้ไหมเผื่อไดน่าจะกลับมาหาฉันน่ะฉันมีที่มาร์กหน้าไปตั้งๆเลยไปเลือกเอาตอนพักได้นะอาเทมนายมีที่มาร์กปากบ้างไหมอะมาร์กแบบนั้นมันแพงนะแต่ฉันจะเอาให้ก็ได้ดีเลยตอนพักเบรกเราจะมาร์กหน้ากัน ว้าวอย่าเพิ่งนะฉันจะให้นายทุกอย่างเลยอาเทมฉันต้องการมาร์กที่ดีที่สุดส่วนฉันอยากได้มาร์กปากอาเทมเร็วหน่อยฉันหิวแล้วฉันเบื่อนายกับฮอทดอกของนายแล้วนะแพทริกโอเคคอสเตียอันนี้ของนายว้าวปากโอเคดีมากอันนี้ของนายว้าวมาสฉันจะหล่อแล้วพวกนายทำอะไรกันอยู่นะทำไมฮือฮาฮอทดอกอยู่อย่างนั้นล่ะและอันนี้ของนายไม่ใช่วัคซีนนี่นะอาเทมอะไรนะไม่ใช่วัคซีนนี่คือมาสก์หน้าที่แพงที่สุดต่างหากล่ะเอาไปใช่พวกนายเราอยากเป็นคนหล่อกันแล้วอ่ะใช่ฉันจะมาร์กหน้าแล้วไดอาน่าก็จะกลับมาหาฉันอีกครั้งอ่ะฮะแล้วยาน่าก็จะกลับมารักฉันอีกครั้งเหรออาเทมครึ่งนึงสิก็ได้พวกนายมาร์กหน้าไปเงียบๆเถอะน่ะมาร์กอันนี้ใช้ยังไงอ่ะ ดีมากนายต้องบีบออกมาแล้วลงบนหน้าอาเทมฉันต้องทำไงกับมันน่ะทำอะไรทำอะไรเหรอทาไงอ่ะ
เอาละไดน่าไปยัง
ไปกันเถอะไปหาพ่อหนุ่มนักบาสของเรา
สมิลิกปากฉันชาแล้วอ่ะบอสวาตี้ไม่เป็นไรหรอกนะ
ไงจ้าบอสวัสดี
ไง
ไงนายดูดีจังนายหล่อมากๆเลย
พักผ่อนพอไหม
แน่นอนเต็มอิ่มเลยละเอาล่ะสาวๆไปกินข้าวกลางวันกันไหม
ใช่ฉันจะกินขนมปังไส้กรอกบอสสวัสดีเราก็ไปกันเถอะ
ว้าวพวกเขาดูดีจังเลยอ่ะ
ใช่เหมาะสมกันมากๆเลยล่ะ
พวกผู้ชายหน้าตาดีจังเลยอ่ะหล่ออะไรแบบนี้
มาเถอะสาวๆไปโรงอาหารกันเถอะ
โอเคไปกัน
สบายจังเลยอ่ะพวกนายของฉันโฟมเยอะจังฉันรู้สึกได้เลยว่าปากฉันอิ่มขึ้นฉันรู้สึกหล่อขึ้นมาเลยอ่ะ เห็นไหมล่ะพวกนายบอกแล้วว่าการดูแลตัวเองมันเจ๋งจะตายอ่ะสบายดีด้วยนะเชื่อหรือเปล่าล่ะรู้สึกไงบ้างบอสวาตี้อ่าฮะ
ไดอาน่าจะกินอะไรหรอขนมปังไส้กรอกหรือเบอร์เกอร์
ขนมปังไส้กรอก
ส่วนฉันขอเบอร์เกอร์
ไดอาน่าเธอจำฉันได้ไหมฉันเริ่มดูแลตัวเองแล้วนะฉันทำให้สิวหายแล้วฉันก็ทำปากให้ชุ่มชื้นยาน่าส่วนฉันหล่อขึ้นแล้ว โอ้พระเจ้า สาวๆอย่ามองนะอย่าหน้าอย่ามองนะพวกนี้ใครกันน่ะพวกแปลกๆอ่ะเอาอะไรมาแปะหน้าก็ไม่รู้อ่ะบ้าเอ้ยไดอาน่าดีนะที่เธอเลิกกับดีมาผู้ชายแบบไหนเขาทำแบบนั้นกันน่ะ
สมิลิกฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ไม่เข้าใจอะไรเหรอคลั่งความสวยความงามไปแล้วอ่ะเป็นผู้ชายแท้ๆแต่กลับมาร์กหน้าแถมเติมความชุ่มชื้นให้ปากด้วยอ่ะดูดิ
บอสสวัสดีฉันไม่เข้าใจนาย
สมิลิกนายไม่ชอบแบบนั้นหรอกเหรอ
ก็ใช่นะสิฉันกับมาร์กหน้าน่ะเหรอไม่มีทางอ่ะไม่มีทางเลยโดยเฉพาะปากอ่ะแย่สุดๆไปเลยหมายความว่าไงอ่ะพวกนักบาสตุ้งติ้งคนทั้งโรงเรียนรู้ว่าพวกนายมาร์กหน้าแล้วก็เดินไปซ้อมบาสอ่ะเข้าใจไหมหมายความว่าไงอ่ะ
ใช่สมิลิกฉันเห็นหมดแล้วฉันเห็นนายมาร์กหน้าในห้องน้ำด้วยแหละ
บอสสวัสดีฉันก็เห็นนายมาร์กปากด้วยเหมือนกันนะ
จริงๆแล้วแบบนี้มันก็ปกติดีนะเจ๋งจะตายที่พวกนายดูแลตัวเองนะ
ใช่การดูแลตัวเองน่ะทั้งเจ๋งทั้งมีประโยชน์อีกด้วยนะ
ใช่ไดอาน่าฉันดูแลตัวเองมากกว่าผู้ชายคนนั้นอีกฉันไม่เหมือนเจ้าสเมิร์ฟนั่นหรอก
อ๋อเหรอ
ดูแลตัวเองกันด้วยนะทุกคนแบบนั้นสุดยอดไปเลยกดไลค์กดติดตาม channel ของเราและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ บ๊ายบาย